ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนมาสำหรับคลิปนี้เป็นการตีบวก skill นะครับซึ่งมีอยู่2 skill ส่วน E เนี่ยผมจะเอาไปตีสำหรับ ID ไก่ที่มี เขาเรียกว่าอะไรวะผนึก แต่ว่า2ตัวเนี้ย มีกันแตกแต่ไม่มีผนึกเว้ยก็เลยต้องเอาตัวนี้เข้าไปให้มาตีนะครับ ID ไก่ผมมีอยู่5 ID นะแล้วก็มันจะมีกันแตกค้างอยู่ใน ID อยู่ ID ละ3ใบนะครับกันแตก5 ID ก็15ใบนะครับมาดูกันว่า จากบวก5ลง D ของจูโดเนี่ยมันจะได้บวกอะไรนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันจะไหลไปทั้งหมดกี่ใบนะสำหรับกันแตกนะครับจะซื้อไปเรื่อยๆนะครับมา3ใบ ID แรก ID ไก่ของเรา แล้วก็โยกเงินมาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ย บวก6ยังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยนี่ขนาดใช้กันแตกนะ กันแตกก็แค่ใบบวกธรรมดาแหละนะครับมันแค่ ทำให้ไม่ลดระดับเฉยๆโอ้3ใบไม่ติดเลยนะแค่บวก6ในเนี้ยท่านผู้ชมถือว่าตีจูโดเป็นตัวล่อนะครับ สัก50ใบไม่รู้จะติดหรือเปล่าจริงๆผมว่าจะเก็บไว้ทำตอนคูณ2มาแต่รอมานานมากแล้วไม่มาสักทีก็เลยจัดทำเลยแล้วกัน รอไม่ไหวมาใบบวกของ ID ไก่ ID ที่2อีก3ใบครับ ไปเลยไม่ต้องรีรอโอเคไม่ติด ติดยากจังวะบวก6เองนะ เริ่มน่าเสียแล้วเนี่ยจะขึ้นบวก9เนี่ย E บวก9 Systemma กูเนี่ย โอเคบวก6ติดแล้วเว้ย เอ้า6หรือบวก5เนี่ยอ๋อบวก6โอเคโอเคติดแล้วท่านผู้ชมได้บวก6มาแล้วสำหรับลงดีจูโดเหลือกันแตกจาก ID ไก่อยู่3 ID นะครับเหลืออีก9ใบ มาดูกันว่าจะติดหรือเปล่าแต่ถ้า ID ไก่3ตัวนั้นมันมีผนึกนะครับก็จะ ตีเป็น Systemma ของเราเลยแล้วกันนะครับ โอเคมาท่านผู้ชมโห ID นี้มีผนึกอยู่4อันเลยนะครับซึ่งที่จริง ID ที่ตีบวก6ติดเมื่อกี้ก็มีผนึกเหมือนกันแต่ผมไปเข้าผิดตัวไว้ที่จริงอ่ะผนึกมันจะอยู่ตัวแรก ผมลืมมันพลาดไปแล้วไงโอเคกันแตก3ใบมาผมจะตีบวก9 Systemma เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามีผนึกอยู่ยังไงแล้วก็สามารถคืน ID หลักได้นะครับหรือว่าโยกไปตัวต่อไปได้นะครับ ใช้กันแตกฟรีไปก่อนมันต้องปลดก่อนใช่ไหมถึงจะตีบวกได้ถ้าจำไม่ผิดไปโอ้ใช้เงิน50,000นี่หว่าลืม3ใบ150,000ไม่น่าพอตีไปก่อน 3 2 1ไป รอคูณ2จนเยา พี่แกก็ไม่มาให้สักทีอ้าวหมดหมดหมด โอเคมากลับมาตีต่อครับท่านผู้ชมเหลือ2ใบครับสำหรับ ID นี้ไป ชื่อไม่ขึ้นแสดงว่าไม่ติด ไป โอเค น่าจะยากอยู่ <laughs> ขนาดบวก6ยังใช้ถึง6ใบใช่ไหม ขนาดตีขึ้นบวก6ยังใช้ถึง6ใบเลยนะ โอเคสำหรับ ID ถัดมาก็มีผนึกอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชม สามารถตีบวก9 E Systemma ของเราต่อได้ครับ โอเค ID นี้มีผนึกอยู่2อันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มตีล็อตที่2ครับ ใบบวก เอ้ย กันแตกใบที่6นะ อันนี้ก็มี3เหมือนกันนะครับ มาบวก9 อันนี้ผมก็2จิต2ใจอยู่นะ ว่าจะเอา E หรือว่าเอาขึ้น D อ่ะ ซึ่งผมมาลองคิดดูแล้ว พวกดันธรรมดาดีกว่าไปลงดันแดงอ่ะ มันได้ใช้ E มากกว่านะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาเป็น E นะครับท่านผู้ชมมาตี นิ่งอยู่ ถ้าติดนี่ปาฏิหาริย์มากนะเว้ย <laughs> กันแตกฟรีด้วย อ่ะใบสุดท้าย อันนี้ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เดี๋ยวไปหวังกับ กันแตกที่เราซื้อมาดีกว่านะครับ ไปหมดไม่ติด <laughs> เงียบกริบ โอเค มาครับผมท่านผู้ชม ID สุดท้ายแล้วสำหรับ ID ไก่ที่มีกันแตกอยู่ เอ้ย เดี๋ยวนะ มีไหมเนี่ย ไปรับใส่ตัวไหนแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเค ยังไม่รับ ID นี้ก็มีผนึกอยู่3อันเลยนะครับท่านผู้ชมมา เรามาเริ่มตี E บวก9ของเรากันต่อครับ ลืมโยกตังมาไม่มีตังตีบวก โอเค มา3ใบ สุดท้ายแล้ว ไปบวก เอ้ย กันแตกฟรี ID สุดท้าย ติดหรือเปล่า ชื่อขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับ เงียบกริบ โอเค ผ่านไปทั้งหมด 15 ใบใช่ไหม 5 3 15 โอเค กันแตกใช้ไปทั้งหมด 15 ใบแล้วนะท่านผู้ชม ใช้ตีจูโดไป 6 ใบ แล้วก็ใช้ตี E Systemma ไป 9 ใบนะครับ โอเคมาท่านผู้ชมถึงเวลาของ ID หลักเราแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ ID หลักมีกันแตกอยู่ทั้งหมด 7 ใบนะครับ รวมของเดิมที่ใช้ไป 15 ใบก็เป็น 32 เดี๋ยวผมจะเอาเลขเบิ้ลเลยแล้วกัน เอาสัก 55 ใบแล้วกันนะ คลิปนี้ท่านผู้ชม กันแตกมัน ราคาค่อนข้างแรง เดี๋ยวรอดูจะมีคนมาลดราคาหรือเปล่า <laughs> มีคนมาตัดอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปตี 17 ใบที่เหลือนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม มา ขอให้ติดด้วยเถอะ บวก9ไหนละ E โอเค จัดไปครับ 55 ใบนะ กันแตกในคลิปนี้ ก็เท่ากับว่าใช้ตี E บวก8ของเราขึ้นบวก9เนี่ยไปทั้งหมด 40 ใบนะครับ เอ้ย ใช่ปะวะ ไม่ใช่ดิ 49 ใบ ใช้ตีขึ้นบวก9นี่ 49 ใบเลยนะ เลขเบิ้ลมันอาจจะเห็นผลดี <laughs> หรือเปล่าวะ อย่าบอกนะพอผมลงคลิปนี้ไปกิจกรรมตีบวกคูณ2มานี่แย่เลยนะ เยี่ยมากเลยนะ timing อ่ะ ลุยต่อครับ มันต้องติดบ้างแหละผมว่า หรือเปล่าวะ หายนึกว่าชื่อผมขึ้น มาหน่อยพี่ชาย มาหน่อยพี่ชายฮัลโหล เงียบกริบเลยท่านผู้ชม อะไรวะน่ะ หมดกัน ใบสุดท้าย ZM ก็ไม่มีขายเลยนะใบบวกอ่ะไม่มีใครขายเลยใบบวก ZM อ่ะ ไม่ได้ต้องมาซื้อในสองนี้แหละแถมแพงกว่าซื้อราคานอกอีกใบบวกเนี่ยไม่มีอะซื้อเลยแล้วกันอุดหนุนเราต้องซื้อมาอีก23ใบให้มันเป็น55ใบในคลิปนี้จำกัด limit แค่นี้นะครับลงทุนไปเยอะกว่านี้มันถ้าไม่ติดนี่มันอาจจะ แย่มากๆนะครับท่านผู้ชม น่าจะครบนะ23ใบโอเค limit ไว้แค่50ใบนะสำหรับการแตกในคลิปนี้ท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเกลือๆช่องนี้ด้วยไม่ว่าจะทำอะไรเปิดไข่สว่านเบ็ดแม่งเกลือไปทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมมาลุยกันต่อ23ใบสุดท้าย ฝากด้วยแล้วกันท่านผู้ชมกระทืบไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับเราจะเน้นไปที่ E หรือว่าจะสลับไป ขึ้น D ด้วยท่านผู้ชมเอาไงดี เอาแค่ E นี่แหละนะครับไป กดเลย มันต้องมาสิวะ55ใบ โอเค นึกว่าชื่อขึ้นอีกชื่อเบ็ดไข่วะหน้า เงินจะพอตีไหมเนี่ยท่านผู้ชมเหลือ900,000แล้วไอ้เหี้ย ไอ้ครั้งละ50,000เลยนะน่ะ โอ้โห เงียบกิ๊บเลยว่ะ โอ้เปลี่ยนเซิร์ฟลองเปลี่ยนเซิร์ฟดิท่านผู้ชมไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยเกลือเกิน อารีนาอ่ะยืนตรงนี้แหละ เผื่อหมานไม่ใช่อะไรหรอก14ใบสุดท้ายครับท่านผู้ชม กดไลค์กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย <laughs> ไม่ขออะไรมากขอแค่ไลค์พอ เอ้ยเหมือนเอาเอ็มมาละลายช่วยเซิร์ฟมาเนี่ย เฮ้ย ค้างนานจังวะ เฮ้ย มีคนตีบวก11ลูกแก้วสีเหลืองติดเว้ย มีใครอยากดูไหมคลิปตีบวกลูกแก้วเนี่ย มีอยากดูไหมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาจัดให้ แอดบายสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม โอ้คนเดิมด้วยนะตีบวก11ติดอีกแล้ว โอ้ฮัลโหล จานเฮ้ยอะไรวะน่า ทำไมมันยากขนาดนี้ My gosh โอ้ เยี่ยมมาก3ใบสุดท้าย2ใบสุดท้าย และ1ใบสุดท้ายใบที่55ไม่ขึ้นเลยโอ้โห กูทำอะไรลงไปเนี่ยฮัลโหลท่านผู้ชม ผมทำอะไรอยู่ <laughs> มาคำนวณงบกันซะหน่อยครับกันแตก55ใบใบละ200,000ครับ11ล้าน330บาทใช่ไหม11ล้านประมาณ330บาทก็ไม่ได้เฮี้ยอะไรเลยเหมือนเอาเอ็มมาละลายทิ้งช่วยเซิร์ฟเขานะครับ เนี่ยเงินหมดอีกแล้วนี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่กันเนี่ยโอ้โห พอกิจกรรมคูณ2มาทีนี้กันแตกก็จะราคาแพงขึ้นไปอีกนะทีนี้เนี่ยที่มันเจ็บใจว่าผมเคยเป็นไง <laughs> ผมเคยใช้กันแตกนั่งตีอยู่ 30-40 ใบอะผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์นะกิจกรรมคูณ2มาแล้วตังก็หมดพอดี <laughs> ก็เลยไม่ได้ตีตอนคูณ2นะครับเจ็บใจก็สรุปคลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรแหละท่านผู้ชมตามเวรตามกรรมนะครับ อ่ะก่อนจะลากันไปในคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับกระทืบไลค์มากันเยอะๆสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว